One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขุดสุคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าชมมามอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า ห่างหายกันไป2-3 วัน4 วันก็ว่าได้นะคะไม่ได้นั่งพูดคุยกันคิดถึงกันหรือเปล่าเอ่ย อากาศวันนี้ก็ ลดลงมาแล้วนะคะเหลือแค่23 องศานะคะสำหรับวันนี้ค่ะพรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่งที่จะร้อนขึ้นมาหน่อยหนึ่ง25-26 องศาได้นะคะ รายงานสภาพอากาศกันนิดนึงค่ะเมื่อวาน30 องศาฝั่งทางที่โตโต้อยู่นะคะภาคตะวันออกของเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์ค่ะชื่อเมืองเอนสเคเดนะคะตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะคะ 10-11 โมงเช้าเท่านั้นเองค่ะ ทำงานบ้านเสร็จแล้วอะไรแล้วค่ะ 2-3 วันไปตากแดดมาเมื่อคืนเป็นไข้ค่ะตัวร้อนตัวรุมใหญ่เลยนะคะ เมื่อวานโตโต้เองก็ไปเที่ยวทางเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปสวยๆฝากทุกคนเหมือนเดิมนะคะอาจจะช้าบ้างกัน ทำคลิปต่างๆนะคะเพราะว่าเราก็ทั้งทำงานด้วยงานไม่ประจำหรอกค่ะแต่มีงานเราก็ต้องทำไปสลับปรับเปลี่ยนกันไปนั่งคุยในบ้านบ้างเที่ยวนอกบ้านบ้างเห็นตรงนู้นตรงนี้ก็จะมาฝากแฟนคลับ FC ทุกคนเหมือนเดิมนะคะ โอ้ยตายแล้วเสียงแหบเสียงแห้งกระเจ็บคอด้วยนะคะอาจจะต้องทิฟฟี่ลงไปละค่ะสำหรับคืนนี้ เดี๋ยวก็อมฟิชเชอร์แมนเอ่ยสเต็ปซิลเอ่ยก็คงจะก็ยังชั่วขึ้นนะคะพอเราเห็นแดดเราดีใจเราไปตากแดดใหญ่เลยเมื่อวานไปเมืองหลวงก็พ่อใหญ่ก็เดินแต่ตามชายคาตามร่มตาม เงาตึกรางบ้านช่องนะคะแต่โตโต้ก็จะเดินฝั่งคลองฝั่งที่ แดดสะแจ๊ดเลยก็ว่าได้ค่ะ เมืองหลวงสลับลำคลองน้อยใหญ่ค่ะอัมสเตอร์ดัมไปทุกครั้งก็ไม่ผิดหวังสำหรับโตโต้เองก็ชอบเมืองหลวงของบ้านนี้ประเทศนี้เขานะคะเหมือนกันกับพ่อใหญ่แฟนโตโต้เองก็ชอบกรุงเทพมากถ้าไปกรุงเทพอยู่ได้5 วันหรืออาทิตย์หนึ่งไปทางนู้นไปทางนี้ไปทางเรือไปทางรถแกชอบมากแกเป็นคนชอบเมืองใหญ่แต่ตัวเองก็อยู่เมืองใหญ่อยู่ค่ะ ใหญ่อันดับที่น่าจะเป็นอันดับที่ 12 ของเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์นะครับแต่เป็นใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเนเธอร์แลนด์ค่ะติดเขตเยอรมนีห่างกันไปแค่ 4-5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังกับทางบ้านเราเมืองไทยอีสานบ้านตัวเองก็ทำไร่ทำนากันแล้วนะคะ ฝนก็เพิ่งงดไปวันสองวันเท่านั้นเองเมื่อวันก่อนแม่บอกว่าตกหนักมากตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นฝนตกหนักตกดีขนาดนี้ฟ้าก็แทบจะไม่ร้องตก5 ชั่วโมง ตกแรงตกหนักจริงๆน้ำแทบจะท่วมเลยค่ะหมู่บ้านตัวเองขนาดเป็นหมู่บ้านที่สูงนะคะแล้วก็ลำคลองหนองน้ำรอบๆหมู่บ้านก็ท่วมกันทุ่งไร่ทุ่งนา คูคลองของทุกคนขาดกันช่วงฤดูหว่านข้าวหว่านอะไรข้าวก็ไปตามน้ำกันสารพัดโตโต้ก็บอกอยู่ว่ามันมาเร็วบางครั้งมันก็จะ งดไปทิ้งช่วงไปอีกหน่อยพวกพ่อแม่พี่น้องก็ต้องร้องหาฝนหาฟ้าหรือเปล่าอีกหน่อยมันก็แล้งโตโต้ก็คิดอย่างนั้นนะคะแต่ก็ขอให้ฝนฟ้าดีแล้วกันนะคะคนทำไร่ทำนาทำสวนก็จะได้ มีกำลังแรงใจนะคะผลผลิตจะได้สวยจะได้งามนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ พ่อโตโต้เองนะคะก็ไปรับจ้างดำนาเขานาญาติพี่น้องลูกหลานเหลนหล่อนก็มาชวนพ่อไป พ่อกับแม่ถ้าจะไปทำอะไรหนักๆเขาก็ไม่อยากจะบอกเรานะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาโตโต้ไปบ้านที อยากให้แม่เลิกขายของอยากให้แม่เลิกเป็นแม่ค้าเพราะว่าข้าวของมันแพง และตัวเองมาทำขายตักขายถุงละ10 20บ้านเรานะคะขึ้นราคาแกก็ไม่อยากจะขึ้นแกก็กลัวแต่ไม่มีคนซื้อกลัวแต่ชาวบ้านก็ไม่ซื้อกินกลัวร้อยแปดพันกลัวโตโต้ก็บอกตลอดนะคะร้านส่งเลยเขาขึ้นไปตามราคาของ ขึ้นเขาก็ขึ้นไก่ขึ้นหมูหมากาไก่ผักเขาก็ขึ้นไปแต่แม่มาทำขายแกก็ไม่ขึ้น เอาแกก็ว่าขายดีหรอกช่วงเช้าคนก็ซื้อใส่บาตรอะไรไปเราก็ไม่ห้ามแกบอกว่าหลวงตาเอ่ยวัดวารามพระสงฆ์องค์เจ้าจะไม่ได้ อาหารการกินแกก็อยากจะขายชาวบ้านซื้อใส่เพราะทุกวันนี้คนที่จะตื่นนึ่งข้าวตี 4 ตี 5ทำกับข้าวใส่บาตร มันก็มีอยู่ค่ะแต่มันก็น้อยกว่าสมัยก่อนทุกวันนี้คนก็ชอบความสะดวกชอบซื้อเลยออกไปตลาดออกไปหน้า ร้านของร้านค้าซื้อใส่ชุดละ10 20 30ก็ว่ากันไปแกอยากทำเราก็เลยไม่ห้ามแล้วค่ะเพราะว่าเคยห้ามบ่อยต่อบ่อยครั้งบอกว่าถ้าแม่ไม่ขายนะหนูจะให้เท่านี้เท่านั้นให้แม่อยู่เฉยๆทำก็แก๊กๆรอบบ้านเขาก็ไม่เอาเขาเคยเป็นแม่ค้ามาก่อน ก็เลยแล้วแต่เมื่อเช้าก็คุยกันแล้วค่ะบอกว่าพ่อไปรับจ้างดำนาไปนู่นไปนี่พ่อก็75 76และแม่ก็73 74แล้วเราอยู่ทางนี้ทางเมืองนอกเมืองนาเราจะไปนั่ง control ชีวิตคนที่อยู่บ้านเราห้ามทำนี่ห้ามทำนู่น มันไม่ได้หรอกค่ะ ก็เหมือนกันกับแฟนเรานี่แหละค่ะ แฟนต่างชาตินี่ก็เหมือนกันฝรั่งมังค่าตอนที่ คบกันเป็นฟงเป็นแฟนเรียนรู้กันปี2ปีใหม่ๆเขาก็สัญญาร้อยแปดพันอย่างทุกวันนี้ก็เลยปล่อยเขาก็ปล่อยเรานะคะเขาอยากให้ความเป็นอิสระทางความคิดเราการกระทำของเราเราอยากคบเพื่อนอยากจะออกไป ช้อปปิ้งอยากจะออกไปเหินไปเดินคนเดียวไปอะไรเขาก็ให้ความเป็นอิสระเราเราก็ให้ความเป็นอิสระเขาให้เขาคิดเอาเองค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็เรียนรู้เขาไป วันหนึ่งคนเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัวไทยหรือผัวเทศถ้าเขารักเราเขาก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองเราจะไปบอกให้เขาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่มันไม่ได้ เขาปลูกฝังเลี้ยงดูมาพื้นเพเขามาแบบนี้นะครับฝรั่งมังค่าเขายิ่งเป็นคนที่ มีความเป็นส่วนตัวสูงมั่นใจในตัวเองมากด้วยนะครับบังคับอะไรกันไม่ได้โตโต้ก็เลยไม่ซอกไม่แทรกไม่ว่าจะเป็นการทำงานตอนที่แฟนทำงาน เงินดงเงินเดือนรายรับรายจ่ายเงินในบัญชีเงินเก็บโตโต้ไม่รู้นะคะส่วนนี้คนอื่นคู่อื่นแฟนคนอื่นเขาเปิดเผยกันรู้หมดเงินดงเงินเดือนผัวเงินเก็บด้วยกันเงินในบัญชีเขาอาจจะรู้แต่ส่วนตัวโตโต้เอง เงินฝากเงินอะไรของแฟนโตโต้ไม่รู้นะคะอยู่กัน8ปี9ปีขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้ แต่เราก็พอรู้บ้างอยู่ว่าเงินเดือนเท่าไหร่นะคะตอนที่เขาทำงานเพราะว่า เราก็เคยทำงานอยู่ที่นี่เหมือนกันทำงานโรงงานก็เคยทำงานหลากหลายอย่างเราก็ประเมินถูกอยู่ว่าขั้นต่ำเขาได้เท่านี้นะเงินเดือนขั้นต่ำฮอลแลนด์เท่านี้เงินเดือนข้าราชการประมาณนี้ เราก็พอรู้อยู่แต่ถ้าถึงเวลาเขาอยากจะบอกเราก็ให้เขาบอกเราเองแต่เรื่องเงินเก็บเงินนู่นเงินนี่เราไม่ต้องไปซอกแซกเขานะคะ เมื่อเขารักเราเมื่อเขา อะไรนะคะ คิดว่า เราเข้าใจเขาแล้วเขารักเราเราพร้อมจะใช้ชีวิตกับเขาแล้วเขาพร้อมที่จะเปิดเผยทุกอย่างเขาก็เปิดเผยขึ้นมาของเขาเองเราก็อย่าไปเปลี่ยนเลยค่ะการที่จะเปลี่ยนคนนู้นเปลี่ยนคนนี้เวลาเรามาอยู่กับเขาถ้าเขาจี้ขึ้นมาให้เราเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เราก็อึดอัดนะคะเราก็เลย ปล่อยไปค่ะแล้วก็พ่อแม่ก็เหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง โตโต้ก็เลยมานั่งคิดคิดไปคิดมาแล้ว เราไม่สามารถเปลี่ยนอะไรเขาได้หรอก ให้เขาพิจารณาสังขารของเขาเองไหวก็ทำไม่ไหวก็แล้วแต่นะครับเหมือนพ่อโตโต้ก็บอกเหมือนกันวันหนึ่งถ้าแม่มึงลุกไม่ขึ้นขนาดแขนขาไม่ดี ปวดขานะอย่างแม่โตโต้เองลุก3 รอบถ้าลุกขึ้นแล้วก็ขึ้นแล้วไปเดินได้อะไรได้ไปนึ่งข้าวไปทำอะไรได้สะดวกแต่ก่อนจะลุกนะ ลุกโอยนั่งโอยประมาณนี้นะครับข้อเข่าเสื่อมเอย เส้นเอยปวดขาเอยทุกเย็นนะพ่อจะเอาน้ำมันเอานวดเอานี่นวดให้นะคะแกก็บอกอยู่เมื่อเช้าว่าพ่อก็ไปช่วยหลานไปนู่นไปแล้วแต่นะคะไม่ต้องมาพูดให้ฉันฟังอยากทำก็ทำพิจารณาสังขารตัวเองแกว่าพอได้5ได้10ได้ค่านู่นค่านี่ ได้ค่าหวยค่าเบอร์เอาแล้วแต่ อยากทำอะไรก็ทำหนูก็จะไม่ห้ามแม่ไม่ห้ามพ่อนะทุกวันนี้มีแต่ถามเฉยๆว่าเป็นยังไงขายของดีไหมเป็นยังไงปวดขาไหมเป็นยังไงจะถามประมาณนี้แล้วอย่างอื่นอยากทำอะไรก็ทำตามใจพวกเจ้านะคะแต่พิจารณาสังขารตัวเองเอาเองสิ่งที่เราช่วยได้เราก็ช่วยในส่วนที่ช่วยได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเงินทองให้กินให้อยากเราเคยทำเราก็ทำไปหนูก็จะทำเท่าที่เราทำได้ตูโต้ก็เลยบอกประมาณนี้นะคะย้ำอย่างเดียวคือพิจารณาสังขารตัวเองนะคะเราจะไปห้ามคนนู้นทำนี่ห้ามไปคนนี้คนทำนั่นมันยากนะคะถึงเขาจะรับปากเราก็ช่างเถอะเขานั่งอยู่นู่น ก็ไม่ได้ว่าไม่ให้ทำอะไรเลยนะคะอยากให้ปลูกผักทำอะไรก็แก๊กๆพอนะคะ พอตัวเองตื่น 3:30 ตี 4ทุกวันความสะสมนอนไม่เต็มที่คนเฒ่าคนแก่ ก็บอกเขาอยู่นะคะว่าที่ร้านขายของของแม่ก็ขายของเสร็จ 10 โมงเช้าหายยุ่งหายอะไรก็งีบไปอะไรไปเอ็นหลังเอ็นอะไรไปก็บอกเขาอยู่นะคะแต่แล้วก็จะเชื่อไม่เชื่อจะทำไม่ทำก็ช่างเวลาโตโต้กลับบ้านไปทีนึงกลัวอย่างเดียวครับพ่อกับแม่กลัวแต่เราจะไม่ให้ขายของ แม่นะคะยิ่งอยากขายใหญ่เลยแต่พ่อเองก็แล้วแต่แม่เขาก็สองตายายก็แก๊กก็แก๊กกันทุกทั้งเช้าทั้งเย็นนั่นแหละค่ะเขาช่วยกันดีพ่อแม่เขา รักกันมากนะคะอย่างเวลาโตโต้ไปเห็นส่วนหนึ่งก็คือเห็นพ่อเห็นแม่เขาช่วยกันร้องกองแกงสองคนตายายเราก็ชื่นใจอยู่เราก็ได้ยิ้มได้มองเห็นว่าในความรักที่พ่อกับแม่มีให้กันมาตลอดตั้งแต่โตโต้ยังเล็กเลยนะคะจนป่านนี้ แทบจะไม่เคยเห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันเลยนะคะมีแต่งอนกันแล้วก็เงียบไปบางครั้งงอนกันแป๊บเดียวแค่นั้นเองค่ะในส่วนหนึ่งแต่มันไม่ได้กำไรที่เราบ่นที่เราว่าหน่อยนึงอะไรอย่างนี้ก็คืออยากให้เขาได้กำไรการค้าการขายทุกวันนี้ดูสิคะส้มตำแม่โตโต้ก็ยังขาย20ไม่ถึง30 20 25เต็มที่แล้วค่ะส้มตำ ดูสิมะกอกมะนาวพริก สารพัดเครื่องปรุงรวมกันในครกหนึ่งมันก็จะปาไป20 กว่าบาทแล้วมันจะได้อะไรครับแกอยากทำทำไปเอา อยาก ไม่มีเงินลงทุนเอาไปจากอีนี่จะส่งไปให้ทำลงไปบางครั้งโตโต้ก็พูดอยู่นะคะบางครั้งก็อดไม่ไหวก็อยากจะพูด ก็เป็นห่วงสังขารเขานั่นแหละค่ะที่พูดทุกวันนี้ก็นะคะคนเรานะคะถึงวันใดวันหนึ่งถ้าเขารักเราจริงๆเขาเชื่อมั่นในตัวเราจริงเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าสามีโตโต้ก็เลยคิดอย่างนี้คิดปรงไปปรงมาก็แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตัวใครตัวมันรักชีวิตรักร่างกายตัวเองก็พอนะคะ มีเรื่องราวนี้แหละค่ะมาเล่าสู่กันฟังนิดนึงนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ